กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนเพจทุกท่านและอ่ากลุ่มคนที่ติดตาม YouTube อ่าของร้านด้วยนะครับอ่าวันนี้ทางร้าน เจ ช็อป นะครับมีโน้ตบุ๊กมารีวิวอีกแล้วนะครับ เป็นโน้ตบุ๊ก Workstation นะฮะ เป็น Dell Precision สามห้าสองศูนย์ Core ไอ เจ็ด นะครับ ย้ำว่า Core ไอ เจ็ด เลยนะตัวนี้ หน้าจอ สิบห้าจุดหนึ่ง สิบห้าจุดหก นิ้วนะฮะ ตัวนี้อ่าจอใหญ่ๆ เบิ่มๆ หนัก สอง กิโล โอ้ หนักใช้ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูเรื่องพอร์ตเชื่อมต่อกันนะครับ ว่าตัวนี้ให้อะไรเรามาบ้างนะฮะ ด้านบนก็มีโลโก้ Dell ตรงนี้นะครับ ฝาเป็นสีดำตัวเครื่องมีสีดำสีเดียวนะครับ อ่า เริ่มจากด้านซ้ายของเครื่องนะครับ มี ยู เอส บี สามจุดศูนย์ Type C นะครับ ตรงนี้นะครับ Type C Type A ช่องเสียบ เอส ดี card นะครับอ่ามี ยู เอส บี Type C ให้ด้วยนะ เครื่องนี้ อ่า ด้านท้ายเครื่องนะครับ ช่องเสียบสายแลน ช่องระบายความร้อน เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ Type A แล้วก็ช่องเสียบสายชาร์จนะครับ อืม ต่อกันนะครับ ด้านขวาของเครื่องมีช่องเสียบหูฟังกับไมโครโฟนแบบ combo นะฮะ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ อีกหนึ่งช่อง แล้วก็ช่อง วี จี เอ นะครับ มีให้เท่านี้นะครับ ก็รวมๆแล้วก็มี Type C ให้หนึ่งช่องนะครับ แล้วก็ Type A เนี่ยสามนะครับ อืม หนึ่ง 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 นะครับ ด้านละหนึ่งนะฮะ เออ นะครับ เป็นสามช่องนะครับ ตัวเครื่องหนักสองกิโลนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับพอร์ตเชื่อมต่อ เดี๋ยวไปดู อ่า ไปในเครื่องกันนะครับ เปิดฝามาดู อ่า พอเราเปิดฝาก็มาดูนะฮะ เครื่องตัวนี้ที่ผมได้มาไม่ใช่เครื่องญี่ปุ่นนะครับ เป็นเครื่องไทยนะฮะ เป็นคีย์บอร์ดไทยนะครับ อืม แต่ว่าเป็นคีย์บอร์ดธรรมดาไม่มีไฟนะ อ่า มี numpad นะครับ พอจอ สิบห้า นิ้วนะครับ จอใหญ่ตัวนี้นะครับ ผมเปิดเครื่องอยู่ตรงนี้ เปิดดู ตัวนี้เป็น Core ไอ เจ็ด นะครับ แรม สิบหก กิกเลยนะ ตัวนี้ผมได้มานะครับ จอ Full เอช ดี ด้วย มาแล้วนะครับ เอส เอส ดี เป็นของ Samsung ด้วยนะครับ เร็วมาก อ่า มาแล้ว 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 เดี๋ยวมาดูกัน นี่นะครับ เป็นตัว Core ไอ เจ็ด หกแปดสองศูนย์ เอช คิว เลยนะครับ แรม สิบหก กิกนะครับ อืม เป็นตัว เอช คิว นะครับ เป็นตัว สี่ Core แปด Thread นะฮะ เอ่อ แรม สิบหก กิก การ์ดจอก็มีการ์ดจอแยกด้วยนะครับ เป็น NVIDIA Quadro นะครับ เอ็ม หกสองศูนย์ นะครับ กับ Intel เอช ดี ห้าสามศูนย์ นะครับ มีการ์ดจอ สอง อันเนาะ ส่วนของ Network ก็รองรับ LAN Gigabit และก็ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ นะฮะ ตามนี้ จอ ไอ พี เอส นะครับ อืม จอ ไอ พี เอส ความละเอียด Full เอช ดี นะครับ เนี่ย ความละเอียด Full เอช ดี ชัดมากนะครับ อ่า แบตเตอรี่ ก็ยังเก็บไฟนานอยู่นะครับ นี่ผมเปิดปิดเปิดปิดหลายรอบแล้ว ได้ประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมงก็ได้อยู่นะครับ อืม Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ ประมาณนี้นะครับ เรียกใช้งานโปรแกรมอะไรนี้ไม่ช้าแน่นอนนะครับ เอาไปใช้งานเขียนแบบได้นะครับ ตรงนี้มีการ์ดจอแยกนะครับ Wi-Fi รองรับ ห้า กิกะเฮิรตซ์ ด้วย ตอนที่ Wi-Fi speed ให้ดู อืม เป็นไงครับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ Connect Speed ได้ค่อนข้างแรงเลยนะครับ แต่ว่าเน็ตผม ที โอ ที นะฮะ <laughs> ได้ speed Connect ได้ถึง สี่ร้อย กว่าเมกนะครับ เป็นย่าน ห้า กิกะเฮิรตซ์ ตามนี้เลยนะครับ อืม แรงๆครับ แรงๆ เครื่องแรงๆนะครับ ซี พี ยู เป็นตัว เอช คิว นะให้ดูนะครับ อ่า เนี่ยครับ มันก็จะขึ้นมา แปด ช่องนะครับ เป็น สี่ คอ แปด เทรดนะครับ ตัวนี้ อืม แรม สิบหก กิก นะครับ บัส สองพันสี่ นะครับ อ่า โอเคนะครับ ใครสนใจติดต่อมาได้นะครับ ผ่านทางเพจร้านนะครับผม ได้มาตัวเดียวนะครับ รุ่นนี้ อ่า แรงๆ เร็วๆ นะครับ อ่ะ ขอจบรีวิวรีวิวคร่าวๆไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ